ครับ สวัสดีครับ หมอเปิ้ล Dr.Apple clinic นะครับ พอดีช่วงนี้ก็มีคนตามหาถามหมอว่าคลินิกหมอเปิ้ลอยู่ที่ไหนนะครับ นี่ลุงคนนี้ก็ตามหานะครับ เห็นไหม คุณลุงเสื้อเหลืองคนนี้เขาก็ตามหานะครับไหว้สวยเลย ถามว่าคลินิกหมอเปิ้ลอยู่ที่ไหนครับพี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คลินิกหมอเปิ้ลนะครับ อยู่ที่อุดมสุขนะครับ สุขุมวิทร้อยสามนะครับ ถ้าคนไข้เดินทางด้วย บี ที เอส นะครับ ก็สามารถที่จะลงที่สถานีอุดมสุขนะครับ แล้วก็นั่งแท็กซี่เข้ามาแป๊บเดียวครับ ประมาณ สอง กิโลนะครับ ก็นั่งมาไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ มาที่คลินิกหมอเปิ้ลนะครับ ที่โครงการเดอะมาสเตอร์อุดมสุขประมาณอุดมสุข สามสิบสาม นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามาทางด่วนมารถยนต์ส่วนตัวนะครับ ก็สามารถที่จะลงที่ ลงลงบางนานะครับ หรือว่าถ้ามาสนามบินนะครับ ถ้าคนไข้มาเครื่องบินนะครับ ก็ลงที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็จะใกล้กว่านะครับ